โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ช่ำชองทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม BNK ทเวนตี้วัน Gamer นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปการรีวิวนักเตะอีกแล้วนะครับ แล้วก็นักเตะที่ผมจะใช้รีวิวในคลิปนี้เนี่ยก็คือหมอปลานั่นเองนะครับ
อ่ะจะพูดว่าไงพูดมา
อันที่จริงแล้วนะครับนักเตะคนนี้เนี่ยชื่อว่าอาลีนะครับถ้าผมอ่านไม่ผิดนะครับเล่นอยู่ในลีกรัสเซียนะครับสโมสรคลาสโนดานะครับ แต่ว่ามันดันหน้าตาเป็นเหมือนหมอปลานะครับผมก็เลยขอเรียกว่าหมอปลาแล้วกันนะครับ โอเคครับอันดับแรกเดี๋ยวเราไปเช็คค่าพลังกันก่อนนะครับว่าหมอปลาเนี่ยจะโหดสักแค่ไหนนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็นโปรไฟล์ของคลาสโนดาเรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับสำหรับหมอปลาก็สูง ร้อยแปดสิบ นะครับอายุ สามสิบห้า ปีแล้วนะครับถือว่าอายุเยอะเลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าอายุเนี่ยจะมีผลต่อการเล่นหรือเปล่านะครับ โอเคครับเรามาดูกันตรงนี้นะครับสำหรับหมอปลานะครับมีเกมรุกอยู่ที่ แปดสิบห้า นะครับ ball control เนี่ย แปดสิบสองนะครับ dribbling นะครับ แปดสิบ นะครับแล้วก็ tight possession เนี่ย เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ และก็ส่งสั้นนะครับ เจ็ดสิบเก้า นะครับส่งยาว เจ็ดสิบห้า จบสกอร์ แปดสิบสอง นะครับใช้หัว แปดสิบสาม นะถือว่าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับลูกตั้งเตะ เจ็ดสิบเจ็ด นะครับความโค้งเนี่ยน้อยนะครับ เจ็ดสิบสอง สปีด แปดสิบสอง สปีดต้น เจ็ดสิบสี่ อื้อหือน้อยมากเลยนะครับ โอ้แต่ว่ายิงแรงอยู่นะครับ แปดสิบหก นะครับ กระโดด เจ็ดสิบห้า อืมความแข็งแกร่ง แปดสิบหก นะครับ balance เจ็ดสิบเจ็ด stamina แปดสิบห้า นะครับ ถือว่าค่าพลังไม่เยอะนะครับ โดยเฉพาะลูกโหม่งนะ แต่ว่ามีความแข็งแกร่งเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ยิงแรงเล็กน้อยเหมือนกัน เกมรุกก็พอใช้ได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นสกิลนะครับ ไอ้ gamesmanship เนี่ยผมไปเพิ่มสกิลให้มันนะครับ สกิลส่วนตัวที่มีอยู่แล้วเนี่ยก็คือ Acrobatic Finish นะครับ One Touch Pass แล้วก็ Outside Curler นะครับ ถ้าผมอ่านไม่ผิดนะ สไตล์ก็จะเป็น Goal Poacher นะครับ อืม เป็นกองหน้าตัวเป้า โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับหมอปลานะ ก็ถือว่าเป็นบอลเงินและก็อายุมากแล้วด้วยนะครับ ค่าพลังได้ประมาณนี้เนี่ยก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะเข้าไปดูกันในเกมเนี่ย ฝากทุกท่านนะครับ กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง BNK ทเวนตี้วัน Gamer กันด้วยนะครับ แล้วก็คลิปนี้เนี่ยทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงนะครับ อย่าดามงดราม่านะครับดูเพื่อความสนุกเท่านั้นนะครับ โอเคครับจะได้ไม่เสียเวลานะครับไปชมกันเลยนะครับ มาดูจังหวะซัดแบบเฉียบๆนะครับจังหวะนี้ซัดด้วยซ้ายเนี่ยอันที่จริงแล้วหมอปลาเนี่ยถนัดขวานะครับแต่ว่าจังหวะนี้เนี่ยล็อกเข้าซ้ายแล้วก็ยิงไปเนี่ยบอลแรงนะครับ แต่ว่ามันไม่ผ่านมือผู้รักษาประตูนะครับเดี๋ยวมาดู replay ครับจังหวะนี้เนี่ยเพื่อนเนี่ยแทงมาให้แล้วหมอปลากระชากหนึ่งจังหวะยิงด้วยซ้ายนะครับ ยิงได้แรงแล้วนะครับแต่ว่าผู้รักษาประตูเนี่ยทำได้ดีกว่านะครับมาดูจังหวะหลุดเดียวกันบ้างครับจังหวะนี้เดมเบเล่เนี่ยแทงมาให้หมอปลานะครับแล้วหมอปลาจังหวะนี้จะได้ยิง
นี่มันตัวปลอมเหรอวะ
เออ
เมื่อเช้าเองมา
มึงบ้าเปล่าลงพุงขนาดนั้นนะมึงบ้าเปล่า
จะ กูอ้วน
เซนเก็บของกูด้วย
มา
แล้วปั่นด้วยซ้ายนิดๆลูกนี้แล้วก็เป็นประตูไปเลยครับโอ้โห นี่เป็นจังหวะหลุดเดี่ยวจังหวะแรกของหมอปลานี่ครับแล้วก็ปั่นโค้งๆนิดๆนะครับแล้วก็เป็นประตูไปเลยนะครับ มาดู replay ลูกนี้นะครับก็เป็นการแบบไปแย่งมาจากกองหลังนะครับกองหลังพลาดเองนะครับและก็ยิงแบบไม่ได้ยากเย็นอะไรนะครับ มาดูจังหวะซัดเต็มข้อลูกนี้บ้างครับเป็นคูลูเซฟกี้ครับแทงมาให้ทางหมอปลาเนี่ยกระชากไปยาวๆแล้วก็ซัดด้วยขวาลูกนี้เลยครับ เฮ้ยเอาเรื่องอยู่นะครับยิงแรงนะครับหมอปลาไม่ใช่เล่นๆแล้วนะครับค่าพลังเนี่ยอาจจะน้อยนะครับแต่ว่าลงไปในสนามจริงๆแล้วเนี่ยโหดเกินนะครับเอ้ยแต่ว่าเจอรี่ตัดสินว่าโหดก็ยังไม่ได้นะครับนี่มันเพิ่งต้นคลิปเองนะครับ เดี๋ยวเราต้องดูกันยาวๆนะครับว่าหมอปลาเนี่ยจะโหดอย่างต่อเนื่องหรือเปล่านะครับ มาดูจังหวะเข้าทำอีกหนึ่งจังหวะนะครับจังหวะนี้หมอปลานะครับอยู่ตรงกลางแล้วก็ออกขวามาให้ทางคูลูเซฟกี้ตัดเข้าในมาให้หมอปลายิงอีกหนึ่งจังหวะนะครับอืแบบลื่นล้มลงไปนะครับ จังหวะนี้เนี่ยก็เป็นจังหวะแบบเทคตัวขึ้นมงนะครับแต่ว่าเหมือนว่ามันยังไม่สุดนะครับแล้วก็จังหวะนี้เนี่ยมีกองหลังประกบอยู่นะครับและจังหวะนี้ก็เป็นจังหวะได้จบสกอร์นะครับแต่ว่าผมยิงพลาดไปเองนะครับนิ้วผมมันลื่นนะครับ แต่ว่าต้องชมจังหวะหาช่องนะครับมาดูจังหวะนี้ครับเป็นแดกเลอร์นี่ครับตัดเข้ามาในให้หมอปลายิงด้วยขวาลูกนี้เนี่ยบอลมันไปตรงตัวนะครับ มาดูจังหวะความคล่องตัวเล็กๆน้อยๆกันบ้างนะครับจังหวะนี้ก็หมอปลานะครับพลิกหนึ่งจังหวะแล้วก็ยิงด้วยซ้ายเนี่ยไปตรงตัวอีกแล้วนะครับ อันที่จริงแล้วเกมนี้เนี่ยผู้รักษาประตูเหนียวมากเลยนะครับผมลองเอาแบบตัวคมๆยิงแล้วนะครับมันก็ยังรับได้เฉยเลยนะครับแล้วมาดูจังหวะนี้เนี่ยหมอปลาได้จบสกอร์อีกแล้วนะครับแต่ว่าผู้รักษาประตูเนี่ยมันก็เหนียวเกินนะครับเห็นภาพแบบนี้แล้วเนี่ยผมคิดถึงตัวเมื่อคลิปที่แล้วนะครับเวลตันตั้งเก้าสิบหกแต่เซฟไม่ได้สักลูกเลยนะครับปล่อยเข้าอย่างเดียว มาดู replay ครับอืมแบบพลิกตัวมายิงเลยนะครับน่าเป็นประตูมากนะครับแต่ว่าไม่ได้อะไม่เป็นประตูมาหลายช็อตแล้วนะครับมาดูจังหวะเป็นประตูบ้างครับเป็นจังหวะหมอปลาโชว์โหดนะครับกระชากสองจังหวะแล้วก็ยิงด้วยขวาเข้าประตูไปเลยนะครับ เฮ้ยมันไม่ธรรมดานะครับทุกคนอายุสามสิบห้าแล้วนะครับแล้วก็เป็นบอลเงินด้วยนะ เวลตันแค่แปดสี่ แปดห้าเองนะครับ นี่มันโหดจริงๆนี่ขนาดอายุเยอะแล้วนะครับยังโหดขนาดนี้นะครับไม่อยากจะคิดสภาพตอนที่อายุยังน้อยๆนะครับ ดู replay อีกหนึ่งรอบครับกระชากแบบปุ๊บปั๊บนะครับจบสกอร์ด้วยเท้าขวาลูกนี้มาดูจังหวะกระชากยาวๆของหมอปลาครับจังหวะนี้
อ่ะจะพูดว่าไงพูดมา น่าจะงงว่ะ
โอ้โห แล้วจังหวะนี้ซัดด้วยขวาอย่างคมเลยครับหมอปลา เอ้ยมันไม่ธรรมดาแล้วนะครับทุกคน จังหวะวิ่งทะลุเนี่ยวิ่งหาช่องก็เหมือนกันนะครับ แล้วยังต้องมาชมจังหวะยิงอีกครับ โอ้โห ดูดิ ยิงด้วยขวาแบบซัดเน้นๆเลยนะครับ แล้วมาดูจังหวะที่วิ่งตัดกองหลังของหมอปลานะครับทุกคน ถือว่าทำได้ดีแล้วนะครับ จังหวะนี้เนี่ย สปีดน้อยนะครับทุกคน แต่ว่าทำได้เยี่ยมเลย อ่ามาดูอีกหนึ่งจังหวะนะครับ เป็นจังหวะที่วิ่งตัดกองหลังนะครับ ไม่ใช่ตัดดีแบบวิ่งทะลุมาเลยเลยครับ แล้วก็จังหวะจบสกอร์เนี่ยยิงด้วยขวานะครับ แต่ว่าอย่างที่เห็นนะครับ ลูกยิงแบบนี้เนี่ยก็ถือว่ามันไม่แปลกนะครับสำหรับบอลเงินนะ แล้วก็อายุเขาเนี่ยแปดสิบห้าแล้วนะครับ เวลตันก็ไม่ได้สูงมากนะครับ แต่ก็ถือว่าโหดเกินค่าพลังนะครับทุกคน มาดูจังหวะเป็นประตูกันบ้างนะครับ จังหวะนี้เนี่ยเป็นเดนิเจมส์นะครับ ตัดเข้าในมาให้หมอปลาแล้วก็ซัดด้วยขวาลูกนี้เลยครับ เฮ้ย มันไม่ธรรมดาจริงๆนะครับทุกคน อย่าคิดว่ามันเป็นแค่หมอปลาธรรมดานะครับ อันนี้เป็นหมอปลาร่างทองนะครับทุกคน ดีนะครับไม่ถืออาวุธคู่กายมาด้วยในเกมนี้ โอเคครับ replay ก็ถือว่าสวยนะครับลูกยิง มาดูจังหวะเป็นประตูอีกแล้วนะครับ เป็นดินเนอร์เจมอีกแล้วนะครับ แทงมาให้หมอปลาแล้วก็วิ่งทะลุมาแบบสวยๆนะครับ ชิวๆนะครับ แล้วก็ยิงไปแบบชิวๆเหมือนกันนะครับ ผู้รักษาประตูเกมนี้เป็นกูตัวนะครับทุกคน บางท่านอาจจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าเทโบกูตัวเนี่ยมันจะไม่ชอบออกมาตัดบอลนะครับ มันจะรออยู่ในวงในอย่างเดียวเลยนะครับ นี่ก็อย่างที่เห็นครับ ไม่ออกมาตัดบอลไม่ออกมาบังบอลนะครับ มันจะรออยู่แถวๆเส้นประตูนะครับทุกคน ถือว่าทำได้เยี่ยมครับลูกยิงของหมอปลาในจังหวะนี้ และจังหวะนี้หมอปลาจะได้กระชากอีกแล้วครับ
ตัวของเขาคิดว่าเขาโดนของโดนตะปูเสกใส่ท้องเนี่ยผมคิดว่าถ้ามันมีวิชาตัวนี้อยู่จริงเนี่ยคุณไม่น่าจะตกเป็นเป้าหมายที่จะทำของใส่ท้องคุณได้ลุงตู่ตายหาไปแล้วมันมีวิชาตัวนี้อยู่จริงลุงตู่ตายหาไปแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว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 หมอเกี่ยวอะไรกับลุงตู่
ลุงตู่ข้างบ้านนะ
อ๋อลุงตู่ข้างบ้าน
ลุงตู่ข้างบ้าน
อ๋อมี
ลุงเพราะลุงตู่เนี่ยคนทำของใส่ตายไปแล้ว
โอ้โอ้โอ้
คงไม่มาเซ็นซิโนแวคอะไรหรอก
เอ้ยไม่ไม่ไม่ต้อง
ลุงตู่ข้างบ้านผมไปหาหมออยู่
อ๋อโอเค
เข้าใจไหมถ้าผมโดนจับพี่ทินไปประกันตัวผม
โอ้
งงกูเริ่มรำคาญแล้ว
โอ้โห จังหวะนี้เนี่ยยิงเข้าไปอย่างสวยเลยนะครับ เอ้ยมันเริ่มจะไม่ธรรมดาจริงๆแล้วนะครับ หมอปลาในวัย สามสิบห้า ปีนะครับ จังหวะเมื่อกี้เนี่ยเราจะเห็นนะครับในการประสานงานของหมอปลานะครับตั้งแต่แดนกลางนะครับ คือประสานงานกับเพื่อนเนี่ยใช้ความสามารถเฉพาะตัวด้วยนะครับ แล้วก็จังหวะที่ส่งให้เพื่อนเนี่ยก็วิ่งนำทางมาด้วยนะครับ จนมาถึงหน้าประตูเลยก็ได้จบสกอร์นะครับ และก็ที่ไม่ชมไม่ได้เลยนะครับก็คือการจบสกอร์เนี่ยเลยครับคือมันน่าชมหลายอย่างนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นการจบสกอร์แล้วก็เนี่ยการวิ่งแบบหาช่องนะครับแต่ว่าจังหวะนี้เนี่ยก็มีจังหวะพลาดให้เห็นนะครับก็คือยิงย้อนศรนะครับแต่ว่ามันไม่ตรงกรอบนะครับ ก็เป็นการยิงด้วยเท้าซ้ายด้วยนะครับจังหวะนี้แต่ถ้าตรงกรอบเนี่ยน่าจะเป็นประตูไปแล้วนะครับ จังหวะนี้เป็นคูลูเซฟกี้ครับ speed ขึ้นมาแล้วก็ตัดมาให้หมอปลายิงแก้ตัวได้นะครับจะว่ายิงแก้ตัวมันก็ไม่ใช่นะครับเกมนี้เนี่ยดูหมอปลายิงไปแล้วครับสี่ประตูนะครับ โหดเหี้ยมจริงๆครับหมอปลาแต่ว่าไม่อำมหิตนะครับ สำหรับผู้เล่นท่านไหนนะครับที่หาตัวแปลกๆเล่นนะครับตัวนี้ก็น่าจะเหมาะอีกตัวหนึ่งเลยนะครับแปลกแต่โหดนะครับทุกคนมันไม่ได้แปลกหรอกแต่ว่าหน้าตามันไม่เหมือนหมอปลานะครับโอ้มันดูจังหวะนี้ครับทุกคนยิงด้วยขวามาดูอือ ก็จังหวะนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งจังหวะที่ผมชอบมากเลยนะครับคือมันงดงามหมดจดนะครับทุกคนยิงแบบโคตรแรงนะครับเอาล่ะมันอาจจะไม่แรงเท่าแบบพวกเลวานดอฟสกี้โรนัลโดนะครับแต่ว่าระดับบอลเงินเนี่ยทำได้ขนาดนี้ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับดูลูกยิงมาเยอะแล้วมาดูลูกมงบ้างครับทุกคนจังหวะนี้เนี่ยเป็นอาโนนะครับเปิดด้วยขวาเข้าไปหาอืมหมอปลาเรามันโหดจริงๆนะครับทุกคนมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆแล้วนะครับเฮ้ยทุกคนมันไม่ธรรมดาแล้วนะครับมันโหดจริงๆนะครับตอนนี้เนี่ย มันมีความสามารถหลายด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นยิงแรงนะครับหาพื้นที่หาช่องได้ดีนะครับเอออีกหนึ่งอย่างก็คือเป็นความแข็งแกร่งนะครับทุกคนแม้ว่ามันจะไม่แกร่งมากนะครับแต่ว่าโดนชนก็ไม่ค่อยล้มนะครับ อันนี้ก็เป็นรีเพย์นะครับเปิดด้วยขวาของอาโนนะครับแล้วก็เป็นหมอปลาของเราหม่งเข้าไปนะครับมาดูจังหวะยิงตามน้ำของหมอปลาครับจังหวะนี้ยิงด้วยซ้ายแล้วก็อืมติดตัวครับไม่ใช่ติดตัวดิต้องบอกว่ายิงไปตรงตัวนะครับโอเคครับมาดูจังหวะที่น่าเป็นประตูอีกหนึ่งจังหวะนะครับเป็นหมอปลาครับแปด้วยขวาแต่ว่าบอลเนี่ยไปชนเสานะครับ จังหวะต่อมาเนี่ยก็เป็นจังหวะแบบกระชากหลุดไปนะครับแต่ว่าผู้รักษาประตูเนี่ยก็ออกมาบังบอลเร็วนะครับจังหวะนี้ผมก็พลาดด้วยนะครับก็คือลืมมองว่าเสาแรกเนี่ยมันโล่งนะครับมาต่อที่จังหวะยิงด้วยซ้ายนะครับเป็นลูกชอนะครับขึ้นมาเติมแล้วก็เนี่ยตัดเข้าในมาให้หมอปลาเรายิงด้วยซ้ายนะครับแต่ว่าบอลมันไม่แรงนะครับแล้วก็ไปตรงตัวผู้รักษาประตูด้วยนะครับยิงไม่เข้าบ่อยแล้วเดี๋ยวมาดูจังหวะเป็นประตูสวยๆบ้างครับเป็นหมอปลาซัดด้วยขวาลูกนี้เลยครับเอ้ยมันไม่ธรรมดานะครับทุกคนทั้งยิงคมทั้งยิงแรงนะครับนี่คือนักเตะวัยสามสิบห้านะครับทุกคนแล้วก็เวลตันที่แปดสิบสี่เองนะครับเอ้ยนี่ถ้าเป็นฟีเจอร์มานะไม่อยากจะคิดสภาพเลยนะครับอันนี้มันโหดจริงนะทุกคนผมไม่ได้อวยนะเนี่ยแบบเล่นเห็นๆกันเลยนะครับว่าวิ่งทะลุช่องหาช่องจังหวะชิงบอลประสานงานกับเพื่อนเนี่ยมันแบบครบเครื่องนะครับนี่ยังไม่รวมถึงการจบสกอร์แล้วก็ลูกยิงแรงๆนะครับลูกโหม่งก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ทำได้ดีนะครับแม้ว่าค่าพลังมันจะน้อยนะครับแต่ว่าจังหวะกระโดดก็สูงนะครับจังหวะนี้ก็เป็นจังหวะที่หมอปลาเนี่ยอยู่ทุกที่ถูกเวลานะครับบอลมาเข้าทางก็แปเข้าไปง่ายๆอย่างนี้เลยครับมาดูจังหวะกระชากยาวๆบ้างครับเป็นหมอปลานะครับเบี่ยงขึ้นมาแล้ว จังหวะยิงเนี่ยผมเล็งไปเสาสองแล้วนะครับ แต่ว่าหมอปลาเนี่ยยิงไปตรงกลางนะครับ เป็นการไม่เชื่อฟังคำสั่งนะครับ แต่ก็ถือว่ายิงแรงนะครับทุกคนในจังหวะนี้เนี่ยแม้ว่าบอลจะไปตรงตัวนะครับ นี่ถ้ายิงไปแบบมุมๆหน่อยเนี่ยมีโอกาสเป็นประตูเลยนะครับ จังหวะนี้ก็เป็นจังหวะที่ได้ประตูอีกหนึ่งจังหวะนะครับหมอปลานะครับยิงด้วยขวาลูกนี้ผมมองแวบแรกเนี่ยเหมือนบอลทะลุผู้รักษาประตูไปเลยนะครับ และก็จังหวะ replay เนี่ยมันมองไม่ชัดนะครับว่าลูกบอลเนี่ยมันทะลุผู้รักษาประตูไปหรือว่ามันทะลุตรงไหนนะครับ ผมพยายามมองหลายรอบแล้วนะครับ แต่คิดว่ามันน่าจะยิงแบบประชิดตัวนั่นแหละครับ แต่ว่าผู้รักษาประตูเนี่ยมันรับไม่ได้นะครับ นี่ครับทุกคนมันเหมือนแบบทะลุยังไงไม่รู้อะผมก็อธิบายไม่ถูกนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกรอบหนึ่งนะครับ คือมุมกล้องมันแบบมันเห็นไม่ชัดนะครับทุกคน มุมนี้ก็มองไม่เห็นนะครับว่าบอลเนี่ยมันผ่านไปยังไงนะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาดูจังหวะพักบอลแล้วก็วิ่งขึ้นไปยิงนะครับจังหวะนี้เนี่ยเปิดมาจากหน้าประตูเลยนะครับเนี่ยครับมองให้เอ็มบัปเป้แล้วก็วิ่งนำทางไปเลยนะครับ มันวิ่งนำทางโดยที่เราไม่ต้องกดนะครับทุกคนมันวิ่งไปเองเลยนะครับ โอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับทุกคนแม้ว่าค่าพลังเกมรุกเนี่ยจะแค่ แปดสิบห้า เองนะครับแต่การวิ่งหาช่องการยืนตำแหน่งเนี่ยสูงกว่าไอ้พวกที่เวลตันสูงๆเลยนะครับ จังหวะต่อมาก็เป็นจังหวะได้จบสกอร์ด้วยเท้าขวานะครับจังหวะนี้พลิกหนึ่งจังหวะแล้วก็ยิงขวาเลยนะครับบอลเนี่ยไม่แรงมากนะครับแล้วก็ไม่ได้เข้ามุมมากนะแต่ว่าก็พอเป็นประตูได้เลยครับ จังหวะนี้ก็ยิงได้เยี่ยมอีกแล้วนะครับดูนะครับบอลเนี่ยไม่ได้ห่างตัวมากนะครับแต่ว่ามันก็มีเปอร์เซ็นต์เป็นประตูนะครับมาดูลูกโหม่งกันบ้างนะครับทุกคนเห็นกันอยู่แล้วนะครับว่าค่าพลังการโหม่งและก็กระโดดเนี่ยไม่ค่อยเยอะนะครับแต่ว่าจังหวะโหม่งจังหวะกระโดดเนี่ยถือว่าทำได้ดีกว่าค่าพลังเยอะเลยนะครับ มาดูจังหวะหลุดเดี่ยวกันบ้างครับดักเลอร์นะครับแทงจังหวะนี้แล้วเป็นหมอปลาเราได้หลุดแล้วก็จิ้มด้วยขวาไปง่ายๆแบบนี้เลยครับโอ้โหดูตั้งแต่ต้นคลิปนะครับทุกคนคงยอมรับแล้วนะครับว่าเกมรุกของหมอปลานี่ครับโหดจริงๆนะครับการวิ่งหาช่องการจบสกอร์ที่รุนแรงนะครับสุดยอดเลยนะครับทุกคนนี่ถ้ามันเป็นนักเตะ feature หรือว่าเป็นนักเตะที่เอามาเล่นในอีเวนต์ได้เนี่ยน่าจะใช้กันแบบสนุกเลยนะครับ จังหวะนี้ก็เป็นจังหวะทำประตูนะครับจังหวะแรกเนี่ยหมอปลานะครับแทงไปให้ทางอ่าแดกเลอร์นะครับยิงด้วยซ้ายแต่ว่าบอลไปติดครับจากนั้นก็หมอปลาขอสังหารเองเลยนะครับด้วยเท้าซ้าย ยิงแบบเข้ามุมเป็นประตูสวยๆอีกหนึ่งลูกเลยนะครับโหดจัดสัมผัสได้ครับหมอปลาแมตช์นี้เนี่ยยิงไปสามประตูคนเดียวเลยนะครับ คงไม่ต้องพิสูจน์อะไรแล้วนะครับหมอปลาโหดจริงครับทุกคนจังหวะเข้าทำวิ่งหาช่องนะครับสุดยอดจริงๆครับหมอปลา โอเคครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปการรีวิวหมอปลาของเรานะครับถ้าทุกท่านได้ดูตั้งแต่ต้นคลิปเนี่ยคงต้องยอมรับกันแล้วนะครับว่าหมอปลานี่โหดจริงนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกยิงการหาช่องนะครับการยืนตำแหน่งหรือว่าการเล่นประสานกับเพื่อนร่วมทีมเนี่ยบอกได้เลยว่า very good นะครับทุกคน เอาตรงๆคือครบเครื่องเลยนะครับแม้ว่าค่าพลังเนี่ยมันจะน้อยไปนะครับแต่ว่าในสนามจริงๆเนี่ย เก่งกว่าค่าพลังทุกๆด้านเลยนะครับ โอเคนะครับหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับในคลิปนี้นะ โอเคครับก่อนจากกันไปนะครับฝากทุกท่านนะครับกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง BNK31 GAMER กันด้วยนะครับโอเคนะครับหากทุกท่านมีข้อสงสัยหรือว่ามีอะไรที่ผมพูดผิดพลาดไปเนี่ยฝากทุกท่านคอมเมนต์กล่าวตักเตือนผมด้วยนะครับผมจะได้นำมาแก้ไขปรับปรุงในคลิปต่อๆไปนะครับ โอเคครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมจนจบนะครับเอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ